LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมานะจ๊ะดู ดู ดูอะไร ดูนี่แหละนะคะ ดูช่าง ดูช่างประกอบรถค่ะ หลังจากที่เนี่ยเขาขายรถมอเตอร์ไซค์นะคะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะรถจริงๆแล้วนะคะที่จอดนี่ยังไม่ทันได้ประกอบเด้อนะคะก็จะมีเจ้าตัวอาจจะมีช่างค่ะ มาประกอบให้นะคะจัดการนะคะเตรียมในเรื่องของการต่อแบตเตอรี่นะคะขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วลบนะคะต่อไปจัดการการใส่ตะกร้าหน้านะคะเพราะรถไม่ได้มีตะกร้ามาเราก็จัดแจงใส่ตะกร้านะคะแล้วก็นะคะทำความสะอาดรถนิดหน่อยนะคะเติมลมเติมน้ำมันนะคะจากนั้นนะคะก็ส่งมอบรถนะคะให้กับลูกค้าถึงบ้านกันเลยนะจ๊ะก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบนะคะประมาณสี่สิบนี่แหละนะคะส่วนมากนะคะคนก็จะเรียกซ้ายเนี่ย <laughs> ส่วนมากนะคนก็จะนี่แหละนะคะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะในเรื่องของการเลือกนะคะมอเตอร์ไซค์ค่ะไปไปใส่ไปซอยค่ะไปตลาดตะรี่ค่ะไปดงไปทาค่ะเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุ่งนะคะกับหลายๆท่านที่ต้องการอยากจะได้รถนะคะรถมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมนะคะของคนไทยนะคะที่ถือว่าครองตลาดอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับ Honda นะคะรถมอเตอร์ไซค์ค่ะจริงๆเราก็ถือว่าเป็นยานพาหนะที่ตอบโจทย์ในการเดินทางในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็บวกไปถึงความคล่องโตนะคะการประหยัดน้ำมันความรวดเร็วเหมาะสำหรับมือใหม่ที่อ่าเริ่มนะคะอยากได้รถนะคะมีวิธีเลือกนะคะในเรื่องของการอ่าเลือกรถนะคะไปไว้ใช้งานในลักษณะแบบใดนะคะนี่ก็จะเป็นพ่อบ้านแม่เรือนนะคะมาเอา Honda Wave นะคะหนึ่งร้อยสิบ ซีซีค่ะไปไว้ใช้งานนี่ค่ะอยู่ในบ้านนำซองนะคะถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะอายุสี่สิบห้าสิบขึ้นไปประมาณนี้นะคะเขาก็สิอ่าคำนึงถึงในการใช้งานนะคะของรถที่ยาวนานนะคะค่าบำรุงรักษาบ่แพงปานใดจั่งซี้นะคะคือเวฟร้อยสิบเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะการเลือกรถก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเนาะว่าสินะคะเลือกรถรุ่นใดนะคะไปไว้ใช้งานนะคะในความถนัดของเจ้าของก็จะมีวิธีเลือกมอเตอร์ไซค์นะคะให้เหมาะกับเจ้าของค่ะหลายอันหลายอย่างหลายแนวนะคะแต่จริงๆแล้วในการมาซื้อมอไซค์ไปไว้ใช้ งานอยู่ในเรือนในซานนี่นะก็บ่มีนะคะวิธีเลือกพอปานใดเดะบ่ได้หาความถนัดถนีของเจ้าของพอปานใดเดะมีเอารุ่นนี้ล่ะนะคะเวฟนี่ล่ะนะราคาถูกนำนะคะก็คือเกียร์ธรรมดาค่ะหรือว่าถนัดในเกียร์ออโต้แต่ว่าอยากได้เกียร์ธรรมดาก็ได้คือกันนะคะหรือว่าอยากได้คลัตช์มือก็ได้คือกันนะคะฟีเจอร์ต่างๆของรถนะบ่ว่าจะเป็นระบบเบรกระบบความปลอดภัยหรือว่าความจุของเสียนะคะก็ค่อนข้างที่จะอ่ามีความปลอดภัยหลายขึ้นนะคะวิศวกรเขาก็นะคะทำได้นะคะคือแบบว่าทันสมัยขึ้นนะคะบ่ว่าจะเป็นล้อแม็กค่ะจริงๆแล้วช่วงนี้เราไม่ค่อยเจออ่ารถมอไซค์ล้อสีพอปานใดนะก็ราคามันบ่ต่างกันพอปานใดนะคะส่วนมากก็จะมีเฉพาะลูกค้าเข้ามาก็จะถามหาตั้งแต่อ่าล้อแม็กมากกว่านะคะร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้านะคะแต่ใช้อยู่ในตลาดตะลีเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ประมาณร้อยสิบซีซีบ่เกินร้อยห้าสิบซีซีนะคะอยากเบิ่งรถสปอร์ตแบบทันสมัยก็มีนะคะนี่ก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะก็เช็คระบบเบรกนะคะระบบเบรกนะเช็คระบบเบรกอ่าระบบไฟเลี้ยวนะคะ พี ดี ไอ ลูกค้าเรียบร้อยนะคะว่าอยู่ไสมาจั่งใดนะคะ พี ดี ไอ นี่คือนะก่อนส่งมอบรถนะช่างเขาก็จะบอกลูกค้านะคะว่ารถรุ่นนี้ไม่ต้องไปตามหาเครื่องมือนะเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะคะเขาไม่มีนะคะเครื่องไม้เครื่องมือนะคะทุกคนนะบางคนนะลูกค้าก็สิอาจจะสงสัยนะคะโทรมาถามว่าเอ้าเป็นหยังใต้เบาะคือบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือแน่นะคะไม่มีแถมมาให้เหมือนสมัยก่อนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตามหานะส่วนวิธีการปรับตั้งโซ่หรือว่าร่มยางนะคะก็อยู่ใต้นะคะก็อยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะแถวๆบังโซ่นี่ล่ะนะคะก้มเบิ่งว่าล้อหน้าเติมเท่าใดนะคะล้อหลังเติมเท่าใดนะคะนี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะเช็คให้เรียบร้อยนะคะก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะลูกค้าก็มาเนี่ยหารถไปไว้ใช้งานค่ะกับความเหมาะสมค่ะแต่ถ้าเป็นรถกระแสนะคะที่ได้รับกระแสเยอะแยะมากมายตอนนี้นะคะก็หนีบ่ม้มดอกนะคะ Giorno นะคะ Giorno ค่ะก็เป็น Big Scooter เป็นสกูตเตอร์ที่นะคะอ่ากระแสแรงนะคะบ่ว่าจะเป็น พี ซี เอ็กซ์ แน่นะคะแต่ที่แน่ๆนะคะที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยเป็นรถครอบครัวสี่จังหวะก็คือเวฟนี่แหละนะคะ Honda Wave ร้อยสิบหรือว่าจะเป็น Wave ร้อยยี่สิบห้าค่ะคลิกก็มีนะที่แบบทันสมัยนะคะทุกรุ่นเขาก็ทำทันสมัยแล้วแหละนะคะแต่จริงๆแล้วเวฟร้อยสิบเนี่ยนะถึงแม้ว่านะเขาจะมีการครองตลาดนะคะที่เยอะที่สุดนะคะแต่ ความทันสมัยของเขานะก็ยังคงเป็นกุญแจธรรมดาอยู่นะทุกคนบ่แม่นกุญแจนิรภัยนะแต่ว่าช่องเก็บของเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะคะแม้ว่าจริงๆแล้วเนาะแม้ว่าเศรษฐกิจนี่ล่ะนะคะเศรษฐกิจอ่าอ่าดีบ่ดีนะคะคนเรานะคะก็ยังคงต้องใช้หรือว่าต้องการยานพาหนะ สำหรับการเดินทางอยู่เสมอค่ะถึงว่ามอเตอร์ไซค์ก็เป็นอีกหนึ่งยานพาหนะที่อ่าส่วนใหญ่สิมีค่าใช้จ่ายนะคะแบบย่อมเยาเดะแล้วก็มีค่าบำรุงรักษานะคะที่ต่ำนะคะต่ำมากเลยในเมื่อเทียบกับรถยนต์นะคะจึงมักเป็นตัวเลือกในการเดินทางอันดับต้นๆนะคะแม้จะแพ้การเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะนะคะก็บ่แพ้นะคะก็นะคะเป็นเป็นการเลือกที่ไม่แพ้ขนส่งสาธารณะนะคะความนิยมในมอเตอร์ไซค์นะคะก็ตามด้วยการค้นหามอเตอร์ไซค์นะคะที่ต้องอ่าผ่านเว็บต่างๆคือกันนะคะแล้วแต่ว่าท่านนะคะจะชื่นชอบรุ่นไหนนะคะว่าอยากได้รุ่นใดไปไว้ใช้งานนะคะช่วงนี้ก็จะมีในอ่าโปรโมชันนะคะของแต่ละร้านเหมือนกันนั่นแหละนะคะคุณชอบรุ่นไหนแบบใดนะคะกับรถนะคะ ก็ฟรีดาวน์ค่ะบ่ต้องกังวลใจในเรื่องอ่าของเงินดาวน์นะคะก้อนใหญ่ๆบ่ต้องกังวลใจในเรื่องของ เอ่อ คนค้ำประกันนะคะถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวมาค่ะเราพร้อมนะคะถือแค่บัตรประชาชนใบเดียวเขาเพราะเขามีโปรโมชันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของฟรีดาวน์นะคะไม่ต้องมีคนค้ำยังไงก็เข้าไปดูแล้วเข้าไปชมได้นะคะรุ่นไหนที่คุณชื่นชอบนะคะ กับการใส่งานนะคะของรถแต่ละรุ่นนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ